รีโว่ Z Edition ปี 2019 คันนี้ไมล์ 4,000 โล ผ่อนงวดเพียงแค่ 6,900 บาท ตลอดอายุสัญญาคันนี้เลยครับ เป็น โตโยต้า Hilux Revo Smart Cab 2.4 J Plus Z Edition ปี 2019 นะครับ ราคาเพียงแค่ 389,000 บาทแค่นั้นเองนะครับมาดูไฟหน้านะครับเนี่ยไฟหน้าของเดิมนะครับใสกิ๊บนะครับต้องมีโลโก้ Hilux นะไฟแท้ชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อเนี่ยจะเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานนะครับยางมิชลินปี 2023 เนี่ยพร้อมใช้งานเลย นะครับมีโลโก้ Z Edition นะตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับผมกันชนท้ายครบไฟท้ายเดิมโรงงานนะ เดี๋ยวเรามาชมภายในคันนี้นะครับผมคุมโทนดำ กระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับกุญแจรีโมทนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 4,847 กิโลแค่นั้นเองนะครับผมได้เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับและไฮไลท์เลยนะครับห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีดีเซลนะครับ 4 สูบ 16 วาล์ว150 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ดูแผ่นเพจมอกนะครับ ของเดิมนะครับ แล้วก็คาหน้าLR ครบนะครับ ต้องมีรอยค้ำฝากระโปรงน็อต มาร์กสีทุกอย่างตรงจุดระบบเบรก ABS นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงเนี่ย นี่นะครับ ไม่เคยขันไม่เคยแกะนะครับ ของเดิมโรงงานต้องมีโลโก้โตโยต้าแผ่นกันความร้อนครบนะครับ ใครที่สนใจรถกระบะผ่อนไม่เกิน 7,000 แนะนำคันนี้ได้เลยนะครับ ผมผ่อนงวดเพียงแค่ 6,900 บาท สนใจโทร 0812386699